สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ล็อกกี้อินดี้และทีมงานโทรหนึ่งทุกท่านครับ นี่แหละครับ เป็นไงแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันจะไม่รอดวันนี้ครับ ตกอย่างแรงเลยพี่น้อง น้ำท่วมบ่อแน่ทีนี้ ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ ผมหนีจากบ่อมาได้ ผมยังไม่เข้าหมู่บ้านเลยครับ คนดวงดีขายขี้ก็รวยครับพี่น้อง ฝนตกอย่างแรง ชาวบ้านมาโบกเอาดินเที่ยวหนึ่งผมรอดตัวเลยครับ ผมไม่ต้องไปเข้าที่เทครับ เทเขา ตรงท้ายหมู่บ้านนี่ครับ ถือว่ารอดตัวไปครับ งานนี้มีจมครับ มีแป๊ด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 ไม่รู้จะเทได้กันหรือเปล่า โอ้ยตายแล้ว น้ำท่วมบ่อแน่ครับพี่น้อง ตกแรงมากครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ได้ล้างรถล้างลาไปในตัว เดี๋ยวต้องรีบไปยกดำขึ้นครับ ไม่งั้นน้ำท่วมดำแน่ครับพี่น้อง โอ้ ต้นไม้นี่น้ำย่อยลงมาจากต้นไม้นี่บ่แม่นว่าน้ำสะอาดเด้ครับ ขี้ฝุ่นเอเล่ แม่วะนี่ ไหลเป็นน้ำตกเลยพี่น้องเอ้ย พวกนะ น้ำไหลลงบ่อคือเขาครับ สูบแล้วก็ซ้ำบ่แล้วล่ะครับบาดนี้ โอ้ยตายแล้ว ตกแห้งตกแห้งพี่น้อง ผมว่าแล้วมันสิบ่รอดมื้อนี้อีหลี ฝนฟ้านะ มันทำไมตกแรงแท้ ตกอย่างแห้งเลย แมคโครครับ3ตัว นั่นแหละเห็นงานอยู่มัน เสียตินขึ้นไปนั่งอยู่เทิงซูเปอร์เอกบ่ทันได้ตักดินจ้อยครับ บ่ทันได้ตักใส่รถจ้อย ฝนตกห้ำจ้อย สูบน้ำแห้งอย่างดี พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อย พูนอะไรตาตาเลยน้ำทางน้ำทางรถครับ อ้าวมีก๊อกสองพร้อมบาดนี้มาอีกแล้ว ทั้งพุ่นฟ้าแจ้งจังปางอยู่ครับ นี่ทั้งผีแมนเมื่อผีนี่ครับพุ่น มานี่ พอดีเลยเพิ่นได้เขาได้น้ำใส่เขาครับ นี่ นั่งท้ายทั้งรถนี่แหละ เบิ่งแมคโครเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เสียออดไปอาลาดแล้วครับ โอ้โอ้มือบ่นิ่ง ผมไปแล้ว จานออดเฮาก็กำลังจะไปแล้วครับ ครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับอุปสรรค ของ งานดินครับรถดำรถแมคโครมันจะเป็นแบบนี้นะครับอุปสรรคก็คือ หน้าฝนก็ลำบากเนี่ย ต้อง คอยหลบฟ้าหลบฝนครับ แต่คันมันตกมาพอดีพองามก็แล่นได้ครับ คันตกมาแห้งหลายก็ ว้าย จักสิว่าจังใดแล้ว จักจมจักค่าก็ว่าไปตัว ครับไปแล้วแมคโคร บ่อยู่แล้วครับเวลาเดิมครับนี่ครับ เวลาเดิมครับ 17 นาฬิกาครับมันมาอีกแล้ว มันมาจังสี่ตลอดเลยอ้าวอ้าวอ้าวผู้ใดมาอยู่รถผมวะ รถผมแล่นเองนะบันพี่น้อง นั่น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  ไอ้มาอยู่ดากวะ อันนี้เดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งเสียนุยครับเสียนุย นี่คือเสียนุยครับ นี่ ทีมงาน YouTube เพื่อกันครับนี่ ช่องเสียนุยครับเพิ่นสิเน้นเรื่องรถเกี่ยวรถไถซะมากกว่าครับพวกนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของเพิ่นครับ ที่ทีมงานแมคโครได้มา เฮ็ดงานอยู่นี่ เพิ่นบอกว่าโอ้อยากพ้อตัวจริง มาโดนแล้ว ทีมงานโทรหนึ่งนี่ว่าซั่นว่า ได้พ้อแล้วครับบาดนี้ ก็ ถือว่าเลิกงานพอดีแล้วครับ เลิกงานพอดี นี่ครับเมื่อกี้ตกยางแห้งเลยพี่น้อง หลังจาก ฝนตกแล้วครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ โอ้ย ตายตาย บาดมันเปียกมันเปียกมันแฉะมันก็สิเซ็ตบ่ค่อยมันก็สิเซาะอีหยังก็โอ้ยแซะ มันก็สิแซะบ่ค่อยอยากไหลได้บาดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย
อ้าวเป็นยังไงบ้างอาจารย์
อ้าวนี่ครับ เสียนุ้ยครับ
จะไปต่อหรือว่าจะพอเท่านี้ก่อน
เบรกแล้วครับ
เด็กแล้วเนาะ
เลิกงานแล้วครับ5 โมงครับลงบ่อไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ
ฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนาะ
นี่ครับ พี่น้อง FC ที่ติดตามช่อง YouTube อยู่ก็อย่าลืมติดตามช่องอะไรนะเสีย
เสียเลยเสียเลย
ช่องเสียนุ้ยนะครับ
ครับ
เราจะเน้นเรื่องรถเกี่ยวซะมากกว่าครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเสียนุ้ยมีรถเกี่ยว2 คันใช่ไหม
ครับ
2 คัน
พี่ นี่ได้ปลาบ้างหรือเปล่า
มีได้อยู่
นะ
ครับ
คนชาวบ้านมาจับไหมหรือว่าเขาห้าม
ชาวบ้านแล้วมาจับ
เลย
ชาวบ้านแต่ปลาไม่เยอะปลามันไปอยู่โซนนู้นหมด
อ๋อไปโน่นหมดเลย
นู่น โซนนู้นใช่ ตอนนี้รถดำก็โอ้อยากจะไปได้ช็อตตรงนั้นมากเลยเนี่ย
เอาตอนขึ้นนะ
เดี๋ยวจะมีใครอยู่ไหมครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วโอ้ไม่อยู่ครับพี่น้องครับไม่อยู่ครับเดี๋ยวรอดูคันถัดไปครับพี่น้อง เนี่ยครับ หลังจาก ฝนตกเสร็จนะครับ นี่ครับก็เริ่มมีหมอกแล้วครับพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้วครับเริ่มมีหมอกด้วยครับตอนนี้ โอ้โห นี่ก็เริ่ม เข้าจอดกันแล้วครับ ก็เป็นเวลาเลิกงานพอดีด้วยครับ ตอนนี้ก็ถือว่า5 โมงเย็นครับ เสียนุ้ยวิ่งใหญ่เลยครับมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ก็คือเนี่ยครับ เมฆก้อนนี้เลยแหละครับเนี่ย ไอ้ที่สร้างปัญหาอยู่ตอนเนี้ย โอ้โหนี่นายหน้ากิติมศักดิ์เราครับเนี่ยไปไหนมาครับเนี่ย
ครับฝนตกเลยเนาะ
ไปไหนมาเนี่ย
ต่อนกครับ
โอ้โห ตามมาจากบ้านติมเลยครับนี่ <laughs> นี่จานโอครับ
เกือบแล้วทง
โอได้กี่เที่ยว
ไม่รู้ลูกไปจอไม่รู้
<laughs> แล้วใครเข้าเทส ช่วงฝนตกพอดีอะ
มีนนท์อยู่ไหนออกไปเมื่อกี้เนี่ยไอ้นนท์กับ
โอ้ย ออกมาได้เข้าได้ไหมไอ้นนท์กับไอ้ นั่นน่ะดิ
ไอ้ไม่ไปดูช็อตเด็ดเมื่อกี้มันจะถ่ายแล้วไอ้พวกไอ้ธงไปทางศาลากลาง
ไอ้โก้ทำไม เมื่อกี้ตาโอว่าทอทงเข้าไปดิฟครับ เข้าไปดิฟตรงศาลากลางหมู่บ้านครับมันตรงนั้นมันจะเป็นทางดินเหนียวครับ ฝนก็ตกแรงด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทอทงหน่อยว่าทอทง ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทอทงครับ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าคุณไปดิฟมาเหรอครับ
ใช่ครับขอบสระเลยครับ
เกือบกินพลิงคนเดียวแล้วมึงออกมาได้ทง
โอ้โห
ฮะ
เกือบออกมาได้แล้วมึงก็บอกเอ๊ะตายตาย
ผมว่าจะแวะไปถามโอ้ยโอ้อันนี้จอดอาบน้ำได้ไหมงนงี้
ว่ามึงจะโอ้สภาพแล้วมึงจะไปอาบน้ำกันอีกโอ้โห
เออ
ก็ผมลองทางไงผมลองมาดูเลยว้ยดูฮะ
ลองอะไรเราขนาดที่จอดกินคุกเลยว่าจะไปจอดกินคุกดีกว่า
เออ นี่จานโอบอกไม่เข้าเลยครับ
ผมมาทางกินคุกดีกว่าได้อะไรทง
อ๋อ มาอีกแล้วครับ เม็ดใหญ่ด้วย ตอนนี้มาอีกแล้ว เม็ดใหญ่เลย
มาไปกลับรถไปก่อนดีกว่าเว้ย
ครับ เม็ดใหญ่เลย เดี๋ยวไป คลิปนี้อ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สับขาใส่ใบมะกรูด ด้วยนะครับ พี่น้องครับ
ลงไปล่างเลยเดี๋ยวขึ้นตรงนู้น
โอ้ยฝนมาแล้วครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ถือไหม